หน้านี้มันเป็นหน้าหน่อไม้น้อพี่น้องป้องปาย หน่อไม้ก็หลายหลากหลายพันธุ์หลายอันหลายแนว บัดทีนี้ก็เลยสิมาพาพ่อแม่พี่น้องป้องปายถนอมอาหารอีกวิธีการหนึ่งเด้อ เอิ้นว่าเอาหน่อไม้มานึ่งค่ะ ครูยายสมก็ไปเอาหน่อไม้เองแหล้วแต่เช้าเลย อันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงเด้อ มันสิหน่อใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาแล้วก็มาปอกเปลือกมันก็ร่อนออกดีดี อันใดที่มันเปลือกติดเป็นเสี้ยนติดเราก็ร่อนออก หลังจากนั้นเราก็เอามาตัดค่ะพี่น้องป้องปาย เพราะว่ามันเป็นลำใหญ่ คันเป็นหน่อไม้ฮวกหน่อไม้อิหยังนั่นน่ะ มัน เราสิบ่ต้องได้ บ่ต้องได้มา มาเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าอันนี้หน่อกิมซุงค่ะ มันหน่อใหญ่ หลังจากที่ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้ว ครูยายสมก็เอามาเฮ็ด สิเฮ็ดนึ่งไว้เดะบัดนี้ อันแก่แก่ก็บ่เอาเดะพู้นตัดออกเบิด อันแก่แก่บ่เอาเลย บ่ต้องเสียดายเลยค่ะพู้นน่ะ เหลาออกซะก่อนให้มัน เพราะว่ามันมีเปลือกมีหนามมันอิหยังมันบ่งามจั่งซี้ สิเหลาออกให้มันงามงาม เห็นบ่ เหลาออกแล้วเกลี้ยงค่อนล่อน หางก็บ่เอาหลายเดะ เอาให้มันงามงามค่ะ เพราะว่าเราสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเดะ เราก็ต้องให้มันงามงามอ่อนอ่อนอ้วยรวยซะก่อน ก็มาตัดค่ะพี่น้อง คันเราบ่ตัดมันก็สิหน่อใหญ่โพด มันก็สินึ่งนานสุก อันนี้มัน มันเป็นหน่อกิมซุงเด้อ มันก็เลยหน่อใหญ่ ตัดแล้วก็สิเอาไปใส่ซึง มื้อนี้ก็สินึ่งจักสองซึงเท่านั้นล่ะ บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อย เบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อนี่ นึ่งหน่อไม้เด้อ เอาใส่ซึงแล้วเนี่ย เอาเรียงใส่ซึงดีดีค่ะ นะ ได้สองซึงมื้อนี้ได้สองถาดใหญ่ๆเลยค่ะ เรียงไว้งามๆซะก่อน หลังจากนั้นเราก็สิเอาไปใส่ซึงหนึ่ง ใส่นึ่งธรรมดาเรานี่ล่ะ จักนึ่งจักประมาณชั่วโมงหนึ่งไป เพราะว่าถ้าเรานึ่งบ่โดนมันก็สิเป็นบ่ทันได้สุกเนาะ ก็เลยนึ่ง หนึ่งชั่วโมงฟังเพลงไปซี้ซ้าหาเพลงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นในขณะที่มันร้อนร้อนอยู่เด้อพี่น้องป้องปาย เน้นว่าให้มันร้อนร้อนเด้อ ที่มันร้อนๆอยู่ เรามาใส่แนวคีบ เราอย่าใช้มือเราค่ะ มันบ่สะอาดเนาะ ใส่แนวคีบใส่ถุงค่ะพี่น้องป้องปาย ผู้ลางคนเพิ่นก็ อ่า เอาสิเอาไปจุ่มน้ำ แต่ว่าวิธีการของครูยายสมบ่จุ่มน้ำค่ะ ให้มันร้อนร้อนอยู่จั่งซี้แล้วก็มัดเลย ไล่ ไล่อากาศออกเลย ไล่อากาศออกดีดี อันนี้แพ็กไว้ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ คุณครูยายสมมั่นใจวิธีการของเจ้าของ เพราะว่าเฮ็ดมาแล้วหนึ่งปีค่ะ ทำมาแล้วหนึ่งปี เวลาเอามากินมันก็ยังคงสภาพเก่าแหมค่ะ บ่เน่าแหม นั่นคือ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยเฮ็ดอีกเฮ็ดให้มันหลายๆนี่ไล่อากาศออกไล่อากาศออกซะก่อนเด้อที่สำคัญคือเราไล่อากาศออกและที่สำคัญคือ ทำในขณะที่มันร้อนๆ เชื้อโรคมันสิบ่ทันได้เข้า นี่แค่นี้ค่ะเคล็ดลับง่ายๆอย่าสไปเฮ็ดอันใดที่มันยากๆแต่ว่าวิธีการบางคนก็ไปจุ่มน้ำไปหยังไล่อากาศแต่ว่า วิธีการของครูยายสมสิเป็นวิธีการแบบนี้เพราะว่าเฮ็ดมาแล้วเทื่อหนึ่งปีที่แล้วมันบ่เน่า มันโอเคอยู่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาถุงที่สองมาซ้อนค่ะถุงที่สองมาซ้อนแล้วก็มัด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 ดีๆบ่ให้อากาศเข้าเนาะ เป็นหยังค่อยมัดถุงที่สองเพราะว่าถุงแรกมันอาจสิบางแม่นบ่มันอาจสิบางมันอาจสิบาดสิหยังก็ได้ ก็เลยเอาถุงที่สองมาซ้อนกัน เห็นบ่ค่ะพี่น้องป้องปาย ซ้อนกันแล้วก็สิมัดมาลุ่มมาตุ้มเอาไป ห้อยไว้นำข้างฝาซั่นตั่ว ปีหน้าพู้นล่ะบัดทีนี้คันยามหน่อไม้มันหมดพู้นล่ะค่อยจั่งสิเอาออกมากินก่อนที่สิกินเราก็เอามาต้มซะก่อนก็อ่อนอั่วรั่วอยู่คือเก่าเดะล่ะพี่น้องป้องปาย โอเคจ้า